หุ่นตัวไหนนะ
จะจำได้แล้วไอ้หุ่นอยู่นั่นอ่ะ ต้องฟังเสียงน้ำไว้
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
ยิงไอ้ตัวนั้นที่มันฆ่าไอ้ตินกับไอ้ตั้น แล้วกู ยังจำอยู่มึงได้
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
รู้แล้ว
เหี้ย เฮ้ยคนเดินมาหาฉันหน่อยสิฉันจำไม่ได้เนี่ย
มันก็เดินตรงมาแค่นั้นแล้วก็ดูแล้วก็ดู
ฉันก็ตายบ่อยเหลือเกินก็หาด้วยหรือว่ามันตัวไหน
ตอนนี้ไอตินมันยังเล็กไอตินมันยังเด็กเกินไปเดี๋ยวกูไปส่งไอตินก่อนแล้วเดี๋ยวนะไอตินไปตรงแสงไฟตรงนั้นแล้วไงไอตินมันวิ่งตามมาแล้วมันวิ่งตามมาแล้วเดี๋ยวกูจะดูมันนะไอตินมึงวิ่งไปเลย มึงวิ่งไปเลยมึงอย่าหัน ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไอตินโอเค ไอตินขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้ว
ขึ้นหาเลยล่ะโอ้ อย่าเพิ่งเปิดประตูนะไอติน
ก็ดูมันตลอดแล้วทำไมฉันตายวะ ว้ายนี่ไงตัวนี้
ไม่คิดว่านะ
แกมาล่อให้ฉันหน่อยสิ ให้ดูดิว่ามันตัวไหนวะ
ฉันรู้แล้วนะ เดี๋ยวฉันไปแต่มันมีอยู่สองตัวฉันก็อยู่แถวๆเนี้ย แกอย่าไปเลยใต้ไอตินอยู่แกอยู่ตรงนั้นคนเดียวอยู่ตรงคนเดียวไปก่อนมันทำอะไรไอตินไม่ได้หรอกไอตินไปตรงนั้นแล้ว
ไปเดินมาที่เดิมอ่ะ มันก็เคยเดินมานะ
จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้
ไหนมันอยู่ไหน รู้เลย คนที่หันหน้าเข้ากำลัง
ตินอย่าออกจากหญ้าอย่าออกจากหญ้า มาแล้วตั้งกำลังเดินไปหา
ไม่กล้าเดินเลยนะ